เราถามนะ
โอเคครับ
โอเคครับ อ่าวันนี้ความรู้สึกของกระทิงที่ได้มาร่วมงานเปิดตัวในวันนี้ครับ
ครับ ก็ความรู้สึกวันนี้นะผมดีใจมากๆครับที่มาได้ร่วมงานนะเพราะว่า มันเป็นงานที่มีบาสด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากมาแล้วก็สนุกครับ
แล้ววันนี้ได้ลงแข่งบาสด้วยมีความพิเศษยังไงบ้าง
ครับก็ วันนี้ได้อยู่ทีมเดียวกับมีนครับ ก็เป็นอะไรที่ teammate คุ้นเคยก็เลยรู้สึกว่า happy ไม่เหงาครับ แล้วก็ได้รู้จักพี่ใหม่ๆด้วยพี่สไปซ์แล้วก็พี่เจฟครับ
แล้วเราเป็นนักกีฬาด้วยเอาความสามารถของเรามาช่วย train ทีมจนได้แชมป์ไหม
<laughs> ไม่ขนาดนะครับทีมทีมผมผมว่าเป็นทีมเวิร์กว่าแบ่งกันทำสกอร์ครับผมก็ช่วยๆกันผมว่าได้แชมป์ด้วยกันครับ
ฝากกิจกรรมนี้หน่อยนะ
ครับผมก็ฝากกิจกรรมนะครับของ เอส นะครับเงยหน้าไปด้วยกันนะครับผม
โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต่อนะครับ
ครับผม
ได้ครับ
อ่ะเป็นไงคะวันนี้มาลงสนามด้วยกันอีกครั้งหนึ่งเป็นแบบในรอบเท่าไหร่
ผมก็ ในรอบเท่าไหร่ก็ไม่รู้
สามสี่เดือนครับหลังจากแข่งเสร็จครับ
สามสี่เดือนครับผม ครับผม
ไม่ปกติเราอยู่ทีมเดียวกันไหม
ปกติอยู่ด้วยกันครับอยู่ทีมด้วยกันตลอดไปเล่นบาสไปอะไรก็อยู่ด้วยกันครับ
มหาลัยก็อยู่ทีมเดียวกันครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้ยังไงคะอีกครั้งหนึ่งนี่ได้มีซ้อมมาก่อนไหมหรือว่ารู้มือกันอยู่แล้ว
ซ้อมอะรู้มือก็
รู้มือแล้ว รู้มือ
อาศัยเล่นเล่นกันบ่อยเล่นตอนเย็นด้วยกันเนี่ยครับก็เลยรู้สึกว่าจูนกันง่ายครับ
ครับผม
รู้สไตล์เล่นอยู่แล้ว
แต่ว่าฟอร์มวันนี้แบบโอ้โห พุ่งเลยนะ
นี่
ฮะ
แบบว่า warm warm ครับผม
เออ
แต่ก็มาด้วยครับวันนี้มาด้วยแบบว่าปกติคือผมก็ไม่ค่อยได้ซ้อมเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ยิงมายิงมา
ขนาดไม่ค่อยได้ซ้อมสองวินาทีสุดท้ายเมื่อกี้
ครับผม ถ้าซ้อมจะยิงไม่ลงครับ
บอกแล้วร่างทองมันต้องมาตอนไม่ซ้อมนี่แหละ
ใช่
ครับ
ของพี่กระทิงก็เหมือนกันนะ
ครับ
ฟอร์มเราก็ไม่มีตกเลย
โอ้ขอบคุณครับทิ้งก็ช่วงนี้ว่างด้วยครับก็เลยได้พอได้เล่นได้ออกกำลังกายบ้างครับ
เฮ้ยมีแมตช์ต้องแมตช์หน้ายังไงไหมคะ
อะไรนะครับ
เออ แมทแมทเหรอครับ
แมตช์หน้าแมตช์หน้ามีแข่งอะไรยังไง
มีครับผมก็มีเอ่อสามสามเนาะสามสาม
มีสามสามครับผม
ของ Workpoint ครับที่แข่งแต่ว่าผมกับมีนอยู่คนละทีมครับ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีรายการหนึ่งครับเดี๋ยวก็ติดตามว่ายังไงครับผม
ใช่ใช่
กำลังกำลังแบบดูคิวอยู่ครับผม
อ่า
ครับ
ครับผม
วันนี้
เอาแฟนมีตครับก็ใกล้แล้วผมวันนี้แบบ วันนี้สิบสาม อีกสามวันครับวันนี้ผมก็ยังไม่ไปซ้อมครับผมผมมาทำงานที่นี่ก่อนครับ ก็ลุ้นเลยว่าแฟนมีตจะออกมาเป็นไงครับแต่ก็แบบตั้งตั้งใจครับตั้งใจกันมากซ้อม
ก่อนหน้านี้ซ้อมใช่ไหม
ซ้อมซ้อมครับซ้อมทุกวันเลยครับครับผม
แต่ว่าจริงๆก็พร้อมแล้วแหละ
ก็
ไม่พร้อมไม่ได้แล้วนะ
ไม่ ไม่ซ้อมแต่พร้อมโชว์
เอ เราเราความพร้อมในการเตรียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือแค่แบบ run through จริงๆ แล้วก็แบบไล่ว่าตาม breakdown ที่เขาให้มาครับผมว่าแบบจะออกมาเป็นยังไงเวลาจะยังไงครับผม
เราได้มี spoil บ้างยังคะ fan meet
ก็จริงๆก็มีแบบทางค่ายก็แอบมา spoil ว่าแบบเออ guest special guest เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยครับผม
spoil แล้วเขาบอกเขารู้แล้วเดาถูก
แต่ผมว่าน่าจะผิดหมดครับ
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
อ่ะงั้นพี่เฉลยเลยมา
ครับผม
<laughs> เฉลยเลยไหม
เฉลยเลยมาเออ
เฉลยเลยไหมล่ะ <laughs> โอเคครับ
เฉลยยังไม่ได้
โอเคครับ
เออ
เกมนี้ได้แต่ใดมา
ก็ได้แต่ใดก็ไปขับรถไปตามมาครับ
เป็นแบบเรากับน้องช่วยกันเลือกหรือว่าไง
อ๋อก็ช่วยๆครับทีมงานช่วยด้วยแล้วก็แบบมีมีคนที่รู้จักอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
จีบยากไหมคนนี้ มีกี่คนนะ
ไม่บอก <laughs> เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ชวนพี่ข้างๆไป
เอาผมชวนแล้วแต่พี่แกไม่ว่างครับช่วงนั้น ช่วงนี้พี่แกแบบทำคอนเทนต์กับแก๊งอยู่
ยังยังยังไม่ใช่ผมยังไม่ใช่
แล้วถึงเวลาขึ้นเวทีนี่คือแสดงว่าเซอร์ไพรส์เป็น guest เซอร์ไพรส์นะ
เซอร์ไพรส์ครับผมเซอร์ไพรส์
<laughs>
อ่ะละครนะคะของกระทิงเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ทิ้งถ่ายไปสองเรื่องครับพี่ตอนนี้มีอ่ารักหักหลังครับผมแล้วก็เกมโกงเกมแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่า on เมื่อไหร่ครับผม
ปีนี้หรือเปล่า
ผมว่าน่าน่าน่าจะปีนี้แหละครับเพราะว่าผมเพิ่งถ่ายเสร็จไปประมาณตุลาครับตุลาปีที่แล้วผมก็หวังว่าให้ปีเนี้ยเอาจริงๆนะผมก็หวังว่าอยากให้ on ปีนี้ครับ
อ่าแต่ยังไม่ได้แบบว่าบอกแผนมาว่าอะไร
ใช่ครับคือยังเรายังไม่รู้ว่าแผนประมาณไหน
ทั้งสองเรื่อง
ใช่ครับ
ทั้งสองเรื่องเลยก็คือถ้าสมมติว่า on ใกล้ๆกันก็คือเห็นหน้ากันทั้งปี
ใช่แต่ว่ามันดีหน่อยพี่ที่ว่าสองเรื่องเนี้ยมันคนละแนวครับ
อ่า
ครับ คนละแนว
เราลอง recap หน่อยนะว่าแนวหนึ่งกับแนวหนึ่งอะไรบ้าง
อ๋อโอเคก็อ่าเกมโกงเกมครับผม The Scammer Game ผมเล่นกับพี่ก้าวครับผมเป็นอ่าเรื่องราวของนักต้มตุ๋นครับพี่นักต้มตุ๋นสามสามรุ่นก็คือมีรุ่นมหาลัยเด็กๆแล้วก็วัยกลางคนแล้วก็มีแบบรุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยครับซึ่งทิงอ่ะเล่นเป็นวัยกลางคนครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วพี่ก้าวเนี่ยเล่นเป็นน้องทิงพี่ก้าวสุภัทรนะครับ
จริงเหรอ
เล่นเล่นเป็นรุ่นน้องแก๊งมหาลัยแบบเพิ่งหัดต้มตุ๋นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอามารวมกันทำภารกิจกันแล้ว ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกสำหรับผมนะเป็นอ่าการที่เราอ่ะเหมือนปกติโกตัวผมอ่ะจะเป็นเรื่องความรักซะส่วนใหญ่ครับแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นอ่าเกี่ยวกับอ่าการที่จะทำยังไงให้โลกยอมรับทำยังไงให้เราจะไปอยู่จุดสูงสุดคือตัวละครเหมือนมองว่ามีเงินอ่ะก็จะทำให้อยู่บนจุดสูงสุดได้เรื่องนี้ก็เลยเป็นแบบโกก็จะเป็นแบบการทำภารกิจการที่จะแบบไปต้มตุ๋นไปหลอกคนอะไรเงี้ยครับมีความคิดว่าคือถ้าหลอกคนที่ไม่ดีอ่ะเท่ากับอ่ะเราอ่ะช่วยคนอื่นแต่จริงๆมันก็เป็นความคิดที่ผิดๆแต่ว่าในในเรื่องอ่ะตัวละครผมขับเคลื่อนด้วยสิ่งนั้นครับครับผมอะไรนะครับ เทาๆครับเทาๆในแล้วก็รักหักหลังเป็นอ่าเป็นแนวรักสามเศร้าครับพี่เรื่องนี้ผมก็ว่ามันเป็นอ่าแนวดราม่าโรแมนติกที่แบบตาตึงใจผมนะอ่าเป็นการถ่ายที่รู้สึกว่าไปถ่ายที่แปลกๆสวยๆที่โลไม่ซ้ำอะพี่ปกติผมไปถ่ายก็จะมีโลบางโลที่เราเคยไปถ่ายแล้วไงครับอันนี้คือโลไปยากแต่ถามว่าสวยจริงไหมสวยมากครับ
เรียกได้ว่าในเรื่องก็จะเห็นภาพสวยๆด้วยอะไรด้วยนะของมีนนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ครับผมก็ยี่สิบห้ามีนาคมนี้ครับผมเมื่อตะวันลับฟ้าก็เป็นเวลาของดวงดาวครับผมชื่อยาวมากเลย
ชื่อยาว
ชื่อยาวมากเลย
เอาล่าสุดไปปารีสมา
ใช่ไป fashion week ที่ปารีสก็อ่า
งานถนัดงานถนัด
งานถนัดครับผมก็เหมือนรอบนี้เป็นการไปฝรั่งเศสครั้งแรกครับผมก็รู้สึกว่าได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับได้แบบมี inspiration ใหม่ๆด้วยได้ไปดูโชว์ต่างๆซึ่งตอนดูโชว์เนี่ยผมแบบชอบมากครับคือ mood and tone แบบการโชว์ธีมของเขานี่คือดีมากๆเลยครับ
ก็เรียกว่าเก็บมา
ใช่ก็เก็บเก็บรายละเอียดใช่เก็บเป็นประสบการณ์ครับผม
อ่ะฝากฝากเราทั้งสองคนเลยค่ะฝากทีละคนก็ได้ค่ะ
อ่าไปทิ้งก่อน
ครับ ก็ผมขอฝากนะครับผมละครนะครับรักหักหลังแล้วก็เกมโกงเกมครับผมแล้วก็มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวภาพยนตร์เนี่ยแต่ผมยังบอกไม่ได้เดี๋ยวว่ากันอีกที
อ่า
อ่าครับผม
อ่า
ความลับเยอะนะ
ผมรับเยอะมาก
<laughs> เขาไม่ให้บอกไม่ใช่ความลับผม
ครับผมก็ฝากเรื่องเมื่อตะวันลับฟ้าก็เป็นเวลาของดวงดาวด้วยนะครับผมยี่สิบห้ามีนาคมนี้แล้วก็แฟนมีตผมนะครับผมมีวันที่สิบหกมีนาคมนี้นะครับผมแล้วก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่งครับแล้วก็ไม่บอกเหมือนกันเพราะพี่ทิงไม่บอกถ้าพี่ทิงไม่บอกผมก็ไม่บอก
อือ ใช่ แต่อันนี้
เรื่องเดียวกันปะเนี่ย
คนละเรื่อง
ไม่ครับ คนละเรื่องครับ
แต่จะทำเหมือนกันครับ
ฝาก
อ๋อครับผมแล้วก็ฝาก S ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าใส่เผื่อแต่แสงไม่ได้เลย
สวยมากหล่อมาก
ครับ
ขอบกล้องนี้ค่ะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ่า
ใส่เผื่อด้วยใส่เผื่อด้วย
มีค่ะ
ขอตรงนี้ต่อนะคะ
ครับตรงไหนครับ
กระป๋องด้วยก็ได้นะคะ
กระป๋องไงเดี๋ยวเขาบอกถือกระป๋องได้
กระป๋องกระป๋องไหนครับ
เอาได้เลย
เออมาอ่าขอกล้องนี้
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
นะ
เอาใส่เผื่อด้วย
อ่ากล้องนี้กล้องนี้โอเคแบบเงยแบบเท่ๆ
ครับ
ตรงนี้ด้วยค่ะหนึ่ง
สวัสดีครับ
กระทิงมีนกล้องนี้กล้องนี้
เฮ้ยหมดแล้วมั้ง
หมดแล้วพี่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว้าว ว้าว
ครับผมเกือบ
รีเฟก
เกือบแล้ว
สเปซ